สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานไออาร์พีซี จำกัด ขอเชิญสมาชิกเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ สมาชิกสามารถเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Meeting ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยเริ่มจากลงทะเบียนเข้าร่วมประชุม พิจารณาวาระประชุม รับของสมนาคุณสำหรับ สองร้อย ท่านแรก และลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายภายในงาน สมาชิกที่ลงทะเบียนยืนยันการเข้าร่วมประชุมแล้ว ให้สมาชิกเข้าร่วมประชุมผ่านลิงก์ที่สหกรณ์ส่งให้ ขั้นตอนการเข้าใช้งานระบบ Zoom สมาชิกต้องลงทะเบียนขอรับลิงก์การเข้าใช้งานผ่านแบบฟอร์มที่สหกรณ์กำหนดไว้ โดยระบุชื่อนามสกุล รหัสพนักงาน อีเมล และสถานะของสมาชิก จากนั้นกดส่งข้อมูลและรอรับลิงก์การเข้าประชุมจากระบบ Zoom อีกครั้งค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อเตรียมพร้อมการเข้าใช้งานผ่าน App Store หรือ Google Play Store หรือติดตั้งโปรแกรม Zoom สำหรับคอมพิวเตอร์ได้ที่ zoom dot us slash download ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zoom แล้ว เตรียมคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล้องเว็บแคม หูฟังให้พร้อมสำหรับรับการประชุมนะคะ แล้วอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ชาร์จและแบตเตอรี่สำรองไว้ให้พอเพื่อความต่อเนื่องในการประชุมค่ะ ในวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาชิกจะได้รับอีเมลเชิญประชุมและลิงก์เข้าระบบ Zoom ให้สมาชิกทำตามขั้นตอนดังนี้ กด Click here to join ระบบปฏิบัติการ iOS ให้กด Open with Safari หรือ Open in Zoom จากนั้นกด Open อีกครั้งหนึ่ง ระบบปฏิบัติการ Android จะนำเข้าสู่แอปพลิเคชัน Zoom โดยอัตโนมัติ หลังจากเข้าระบบประชุมแล้ว ให้สมาชิกเปลี่ยนชื่อสกุลเพื่อระบุตัวตนขณะเข้าร่วมการประชุมค่ะ จากนั้นลงทะเบียนเข้าระบบ Zoom กรอกชื่อนามสกุล กด Join Meeting เพื่อเข้าสู่ห้องประชุมค่ะ การเปิดเสียงประชุมในระบบ Zoom ให้กดที่คำว่า Wi-Fi or Cellular Data หรือ Join Audio ค่ะ การแก้ไขชื่อสกุลภายใน Zoom หนึ่ง กด Participant สอง เลือก Rename สาม พิมพ์ชื่อสกุลแล้วกดตกลงค่ะ กติกามารยาทในการเข้าร่วมการประชุม หนึ่ง เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์และการเข้าร่วมการประชุมแทนกัน ระบบ Zoom จะไม่อนุญาตให้แก้ไขชื่อสกุลได้ตลอดการประชุม เพื่อเป็นการระบุตัวตนของสมาชิก ลิงก์การประชุมถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ไม่อนุญาตให้ส่งต่อบุคคลอื่นเด็ดขาด หนึ่ง ลิงก์ต่อ หนึ่ง สมาชิกนะคะ สอง เมื่อเข้าประชุมแล้วให้สมาชิกเปิดกล้องแสดงตัวตน หากต้องการทำธุระส่วนตัวสามารถปิดกล้องได้โดยแจ้งที่ประชุม ด้วยการพิมพ์ขออนุญาตปิดกล้องในกล่องพิมพ์ข้อความค่ะ สาม เมื่อสมาชิกต้องการสอบถามหรืออภิปราย ให้สมาชิกพิมพ์ข้อความในกล่องข้อความได้เลยค่ะ สี่ เมื่อประธานในที่ประชุมจะขอมติที่ประชุม จะแจ้งให้สมาชิกลงมติโดยการกดปุ่มลงมติค่ะ อย่าลืมรักษาบรรยากาศการประชุมให้ราบรื่นตามวิถีชาว ไอ อาร์ พี ซี Saving กันนะคะ เปิดกล้องตลอดการประชุม ลงมติตามที่สมาชิกเห็นชอบ พิมพ์สอบถาม หรืออภิปรายในกล่องพิมพ์ข้อความ และดาวน์โหลดเอกสารการประชุมได้จาก คิว อาร์ Code ในวันประชุมนะคะ